เราได้ข่าวมาว่าแถวอีสานปลูกข้าวไม่ได้เพราะมันแล้ง
ครับ
แฟนเลยบอกว่าเอาข้าวหอมลงให้หมดเลยดีฝ่า140 ไร่ ทำข้าวหอมดีฝ่าบอกกับแฟนทำข้าวหอมดีฝ่าเพราะว่าอีสานทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้เพราะว่าทุ่งเรามีน้ำเอาก็เลยหาอาหารมาทำข้าวหอม
พี่คิดว่าอะไรคือความเสี่ยงสำหรับพี่ไหม
เสี่ยงราคา
ราคาอย่าง
เสี่ยงมากที่สุด ขอให้ราคาเนี่ยอยู่ในเกณฑ์นะ 9,000 8,500 อยากให้รัฐบาลช่วยนะ 8,500 ขึ้นพอ
ครับ
ชาวนาอยู่ได้สบาย
140 ไร่เนี่ยฮะพี่ใช้ทุนประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณน่าจะในเกณฑ์600,000 ตั้งแต่จ้างทำมาเลย
ครับ
ค่าถุงค่าฉีดปุ๋ยฉีดยาค่าน้ำมัน
อ๋อ
นะค่าแรงจิปาถะอะไรทุกอย่างเลย
ฉีดไปแล้ว
เพราะฉีดยาแต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เงินเยอะตก 20,000 20,000นะครั้งหนึ่ง 20,000 ใช่ต่อรอบละต่อแปลงนา
ตรงนี้สำคัญ ต่อรอบใช่ไหม ครับ
ค่ายาด้วยค่าแรงตก20,000นะ20,000ถ้ายาถ้าเราไม่ใส่เอฟอสแล้วเราบอกว่าเหมือนกับมันประสิทธิภาพมันจะน้อยลงอะเรา
เหมือนฉีดเอาไปทิ้งเลย
ใช่ใช่แล้วมันเป็นที่ตัวเอฟอสด้วย
ครับ
น่าเรา
คือสัมผัสได้เลยว่ามันได้ขนาดนี้ปกติแล้วคือมันไม่ได้ขนาดนี้
ใช่ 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 ใช่
อ๋อครับ
เรามองดูนะว่าเอฟอสนะช่วยได้เยอะ
อ๋อ
ใช้นะทุกครั้งที่ฉีดยานะเราบอกว่ารถฉีดยาว่าอย่าเพิ่งนะเรารอสั่งไอเอฟอสก่อนเดี๋ยวเอฟอสมาเราถึงจะฉีด
ครับ โอ้โห โอ้โห
งั้นก็ไม่ฉีดงั้นเราไม่ฉีดก็หันมาใช้กับยาฆ่าหญ้าบนคะนาเราฉีดผสมกับยาฆ่าหญ้าทั่วไปนะ
โอ้โห มาผสมฮอร์โมนแล้วก็ผสมปุ๋ยน้ำแล้วก็ฉีดใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่อะ
ครับพอฉีดไปแล้วเป็นยังไงบ้างพี่รู้สึกเป็น
มองดูแล้วว่ามันดูดซึมได้ดีใบเบยแลมันจับใบนานอะนี่แฟนพันธุ์แท้เลยอะ
ครับ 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 แฟนมาแท้เลยนะโอเค
ใช่ใช่แล้วเราทำอาชีพเกษตรกรเราไม่หลอกใครหรอกไม่
ครับแล้วตัวพี่เองเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายไหมพี่
เคยเชื่อแล้วมันบางทีผิดหวังนะบางทีเหมือนถูกหลอกอะ
ครับ แล้วแกรมาทูมาฉีดกับข้าวตอนไหนพี่ตอนนั้นนะครับ
ใช้ตอนใกล้ๆรับรวงเอง
อ๋อ
ใช้ได้หนเดียวเอง
ผลเดียวเอง
ใช่
ผลที่ได้เป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
ฉีดแค่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวค่ะ
ผลขนาดนี้ก็ถือว่า
ค่ะโอเคใช่ใช่แต่ถ้าต่อไปว่าจะใช้เรื่อยๆแหละ
โอเค
ว่าจะใช้ตัวแกมาควบคู่ไปด้วย
แสดงว่า140ไร่ก็ประมาณ
160 เฟียน160 เฟียน170 เฟียนประมาณนะ
แสดงว่า 100กว่าตันพี่
ใช่ใช่ใช่
เกือบ 200 ตันนะ
เกือบแต่ไม่ถึงหรอกมันมีแปลงที่เสียหายมั่งอะไรมั่งก็ถั่วเฉลี่ยกันไปอะไรไป
ครับ ทำไมคนอื่นเขาไม่เลือกทำเหมือนพี่เพราะอะไร
เพราะว่ามันเป็นข้าวหนัก
ข้าวหนักคือระยะเวลามันนาน
ครับ ใช่นานไปเดือนหนึ่ง
อ๋อ ก็คือเพิ่มต้นทุนค่นก็เลยไม่อยากเสี่ยงที่จะเลือก
ใช ใช่ใช่มันเสี่ยง
เพราะว่าไม่รู้ราคาว่าราคาจะดีหรือไม่
ใช่ ใช่แล้วเกิดน้ำแห้งมาอะไรมามันเดือดร้อนไปหมดเลยอะ เอฟอสและแกมาทูเยี่ยมจริงๆค่ะ